ผมกับเผยก็ไปดูบรรยากาศกันตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลย เราไปถึงตั้งแต่ตี 3:30แล้วก็รายงานเข้ามาในตอนเช้ากว่าที่จะมีการรับสมัครจนเห็นหน้าตาผู้สมัครแล้ว 20 คนวันนี้มีใครบ้างพามาดูครับ 20 คนที่จะหาเสียงในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง 22 พฤษภาคมนี้เนี่ยครับหน้าตาของผู้สมัครทั้ง 20 คน แต่ว่าคนที่เด่นๆแล้วก็เป็นตัวเต็งเนี่ยนะครับที่จะเข้าสู่วินว่าใครจะสามารถคว้าชนะเนี่ยคุณวิโรจน์หมายเลข1นะ คนนี้มาจากพรรคก้าวไกลหมายเลข1เนี่ยนะครับหมายเลข3คุณสกลทีพัทยกุลหลายคนแซวบอกว่าคุณวิโรจน์จะหาเสียงคุณสกลทีจะหาเสียงชู3นิ้วแบบนี้ไหม เพราะเป็นหมายเลข3หรือจะชู3นิ้วแบบนี้ครับคนที่เป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งก็คือดร.สุชัชวีหมายเลข4จากพรรคประชาธิปัตย์ครับมีผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองหมายเลข6คุณรสนาโตสิตกุลเนี่ยหมายเลข7คุณรสนาบอกว่าเป็นผู้สมัครอิสระตัวจริงตัวจริงคือไม่มีใครอยู่เบื้องหลังครับแล้วก็คุณชัชชาติหมายเลข8หมายเลข8คุณชัชชาติบอกว่าเป็น infinity จะทำงานแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับส่วนอีกคนนึงที่น่าสนใจก็คือผู้พันปุ่นได้หมายเลข11พอมาดูโฉมหน้าของผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนกับการเลือกตั้งที่แบบแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเอาเริ่มจากฝ่ายค้านก่อนครับคุณวิโรจน์แล้วก็มีคุณอัศวินแล้วก็คุณผู้พันปุ่นตรงนี้ครับมาจากขั้วของพรรครัฐบาลเขาบอกว่าจะมีการไปตัดคะแนนชิงฐานเสียงกันหรือไม่เพราะลึกๆแล้วอยู่ในขั้วของพรรคฝ่ายค้านมาดูฝั่งของรัฐบาลบ้างเขาก็มองบอกว่าคุณสกลทีคุณสุชัชวีแล้วก็ คุณอัศวินตรงนี้แหละเป็นคนของขั้วรัฐบาลหรือไม่เพราะหลายๆคนประกาศตัวเป็นอิสระนะแต่ถามว่าอิสระจริงไหมเพราะฉะนั้นต้องจับตานะครับโดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเพราะอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้คนกรุงเทพที่มีสิทธิ์มีเสียงเนี่ย4,500,000 คนแล้วมี new voter ก็คือ 61,000 แล้วถามว่าใครที่จะมาชิงคะแนนจาก new voter นั่นหมายความว่าพรรคที่จะไปชิง new voter คือพรรคก้าวไกล จำได้ไหมในการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลได้คะแนนจากคนกรุงไม่น้อยเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาชิง new voter แต่ที่สำคัญครับในการเลือกตั้งผู้ว่าแต่ละครั้งเนี่ยโค้งสุดท้ายเขามักจะไปวัดกันที่กระแส ว่าใครจะกระแสดีกว่ากันเอาตอนนี้เนี่ยโพลบอกว่า คุณ
ชัชชาติ
ชัชชาติมาแรงแต่สุดท้ายเนี่ยจะมาแรงจนถึงโค้งสุดท้ายจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องวัดไว้ดูเพราะทุกคนบอกว่าอ่ะคุณชัชชาติก็มาแรงสุชัชวีก็มาแรงแต่สุดท้ายแล้วดูที่นโยบายว่าอะไรจะโดนใจคนกรุงมากกว่ากัน ถามว่าคนกรุงต้องการอะไร 1. น้ำรอการระบายจะแก้เมื่อไหร่ 2. รถติดจะแก้เมื่อไหร่ 3. ปัญหาปากท้องจะแก้อย่างไร 4. คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจะทำอย่างไร เพราะคนกรุงเทพไม่ได้มีแค่เฉพาะ 5 ล้านคนนะครับ แต่ยังมีประชากรแฝงในพื้นที่กรุงเทพอีก 10 ล้านกว่าคนเลยนะ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร การรับสมัครแล้วก็การชิงผู้ว่าเลือกตั้งครั้งนี้ห่างหายไปนาน 9 ปี เพราะฉะนั้นเผยต้องจับตานะ ในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยคนกรุงเทพเขาบอกว่าเขาจะเลือกตามกระแสกระสุนเนี่ยเขาไม่สนใจ
ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกัน
ครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเกิดกระแสอะไรบางอย่างหรือเปล่าในช่ว่งต่อจากนี้ไปจนถึงวันที่
ใช
22 พฤษภาคมที่จะมีการเลือกตั้งนะคะแล้วโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับ
New Voter เนี่ย 600,000 ถึง 700,000 คน จากคนที่มีสิทธิ์ทั้งหมด 4 ล้าน3แสนคน ประชากรกรุงเทพเอาที่แบบมีทะเบียนบ้านที่จะมา
ครับ อ่า
อยู่ในกรุงเทพจริงๆเนี่ย5ล้าน5แสนแต่มีสิทธิ์4ล้าน3แสน
อ่า
New Voter 6ถึง7แสนซึ่งเยอะมาก
ครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ
เยอะมาก
New Voter เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญ ในการเลือกตั้งครั้งนี้
New Voter ก็คือเพิ่งจะอายุ 18 อ่ะ
ใช่
มีสิทธิ์โหวตครั้งแรกเขาจะเทไปให้ใคร
ถามว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเลือกใครอันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ไหมแล้วตอนนี้ถือว่าช้อยเยอะมากทางเลือกเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเดี๋ยวอย่างช่องของเราเองก็จะมีการจัดดีเบตด้วย
ครับ ครับ อ่า
และรูปแบบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครในโค้งสุดท้ายด้วย
ใช่ขอให้
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันก็แล้วกันได้ทั้งสาระได้ทั้งความบันเทิงแน่นอน
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ